สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาอัปเดตสวนให้ชมนะคะ ก่อนนี้ก็เคยลงให้ดูไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะที่ว่าปลูกกระเทียมเขาก็ฝังฝังฝังดินไปตอนนี้เห็นไหมคะ ต้นกระเทียมตอนนี้เริ่มงอกออกมาสวยงามมากๆ กระเทียมที่เมืองนอกนี่ปลูกง่ายมาก ตอนนี้โผล่ออกมาแล้วก็แล้วก็ถมดินไปแล้วด้วยนะคะ ถมดินไปแล้วด้วยค่ะ ต้นใหญ่ๆสวยงามเลยนะคะ สวยงามมาก อันนี้เป็นแปลงกระเทียมนะคะ กระเทียมที่เมืองนอกนี่ปลูกง่ายมาก แกะแกะออกมาฝังดินฝังดินไปแค่ให้ตรงแค่นั้นเองเนาะ แล้วก็ทำความสะอาดหญ้าแล้วก็กลบดิน พอเขางอกออกมาหน่อยแล้วก็กลบดินนะคะ นี่ก็กลบดินไปแล้วเนาะ อันนี้ก็คือแปลงกระเทียมนะคะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวไปดูถั่วปากอ้า ถั่วปากอ้าที่บอกว่าปลูกด้วยเมล็ดนะคะ ตอนนี้พอเขางอกออกมาเยอะแล้วก็ถมดินเห็นไหมคะ ถมดินเหมือนกันนะคะ ถั่วปากอ้าก็ถมดินทำเป็นร่องขึ้นมาแบบนี้เนาะ ถมดินนะคะ อันนี้ก็บางต้นก็เริ่มออกดอกแล้วก็มีนะคะ อันนี้ก็ถมดินทำความสะอาดหญ้านะคะ อันนี้ก็คือแปลงถั่วปากอ้าค่ะ ก็มีพอเขาโตขึ้นมาแล้วก็ต้องถมดินนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าต้นเขาสูงมากก็ต้องเอาหลักมายึดไว้ขึงเชือกเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ล้มเนาะ อันนี้ถั่วปากอ้าทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูไปตลอดเลยนะคะ ถึงเก็บฝักนู่นละค่ะ อันนี้แปลงถั่วปากอ้าทั้งหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวหันมาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ อันนี้คือถั่วปากอ้าเนาะ หันมาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ที่เห็นเป็นร่องๆแบบนี้ก็คือปลูกถั่วค่ะ คล้ายๆถั่วลิสงแต่ไม่ใช่ถั่วลิสงนะ ที่ประเทศอิตาลีนี่เรียกว่า อ่า ฟาจอรี เหมือนถั่วลิสงแต่ไม่ใช่ถั่วลิสงค่ะ แล้วก็อันนี้ก็แปลงบล็อกโคลีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย บล็อกโคลีก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชม บล็อกโคลีก็ทยอยเก็บกินไปเรื่อยๆค่ะ ยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกยอดนะคะ อันนี้ อันนี้นี่ ถั่วฟาจอรี่เนี่ย ถั่วนี้นะคะ ปลูกอยู่ข้างล่างขององุ่นนะคะ ข้างบนเป็นองุ่น ตอนนี้ก็ตัดแต่งกิ่งไปหมดแล้ว แล้วข้างล่างก็ปลูกเป็นถั่วนะคะ ทุกพื้นที่มีประโยชน์หมดเลยค่ะ ปลูกผสมผสานไปนะคะ แล้วก็สวยงาม พอหันมาฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็ให้ชมแล้วนะคะ เป็นแปลงของถั่วปากอ้านะคะ ถั่วปากอ้าค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาเป็นกระเทียม เดี๋ยวพาไปชมอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็ยังเป็นแปลงกระเทียมนะคะ ยังเป็นแปลงกระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ อันนี้หอมหัวใหญ่ที่ปลูกฝังฝังดินไว้อะไรไว้ ตอนนี้ก็กลบดินไปหมดแล้วเนาะ กลบดินไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มโตก็ทำความสะอาดหญ้านะคะ อันนี้เป็นแปลงหอมค่ะ อันนี้คือหอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้หอมหัวใหญ่เห็นไหมคะ อันนี้ปลูกหอมหัวใหญ่ สวยเริ่มสวยแล้วค่ะ แล้วก็มีปลูก สลับสลับไปนะคะ หัวฟินนินก็ไม่สวยแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ มะดุงมะเดื่อฝรั่งก็ยังไม่ออกลูกค่ะ เดี๋ยวพาไปลงไปดูสวนอีกที่หนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ก็ต้น olive ค่ะ ต้น olive ปลูกต้น olive อันนี้แปลง อันนี้หัวเฟนเน่นเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูหัวเฟนเน่น อันนี้แปลงหัวเฟนเน่นนะคะ ก็คือผักชีฝรั่งอ่ะเนี่ย หัวยังไม่ออกใหญ่เท่าไหร่นะคะ อันนี้คือหัวเฟนเน่นหมดเลยเนาะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ก็ปลูกกระเทียมเลยค่ะ ปลูกกระเทียม อันนี้ก็เป็นแปลงกระเทียมอีกเนาะ อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็กระเทียม แล้วก็ดินตรงนี้ก็เตรียมเอาไว้ปลูกไอ้นี่ค่ะ มะเขือเทศแล้วก็มะเขือยาวสีม่วงนะคะ นี่แปลงนี้ ไถเอาไว้นะคะ อันนี้ใช้รถไถไถนะตรงนี้ เอาไว้ปลูกไอ้นี่ค่ะ เอาไว้ปลูกมะเขือเทศกับมะเขือยาวสีม่วงเนาะ มะเขือสีม่วง แล้วก็ ปลูกต้นไอ้นี่สลับไปด้วยค่ะ มีมะเดื่อฝรั่ง มี oil olive นั่นแหละค่ะ ผลไม้ก็กำลังออกดอก นะคะ เนี่ยผลไม้ก็กำลังออกดอกค่ะ ยังไม่บาน ตรงนี้ยังไม่บาน อันนี้เป็นต้นลูกพรุนค่ะ ต้นลูกพรุน วันนี้อากาศดีมากๆเลย ยังไม่บานเนาะ ถ้าเขาบานแล้วจะสวยมาก เนี่ยตามร่องน้ำเนี่ย อันนี้คือต้นมะเดื่อฝรั่งหมดเลยนะ ยังไม่สวย อันนี้ต้นผักไอ้นี่ ไม่ค่อยได้กินนะเนี่ย ปลูกปีเดียวแล้วก็อยู่ตลอดเลยเนี่ย เป็นคล้ายๆบล็อคโคลี่ อะไรก็ไม่รู้ เห็นไหม การเตรียมดินเนาะ ตอนนี้เตรียมไถดิน เตรียมดินเพื่อจะปลูกมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มร้อน อากาศเริ่มดี เริ่มดีแล้วก็ต้องมีการเตรียมดินเนาะ กระเทียม อันนี้กระเทียมหมดเลยเนาะ หัวเฟนเน่น หัวเฟนเน่นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆสักหน่อยหนึ่ง อันนี้หัวเฟนเน่น เออ อันนี้หัวเฟนเน่นเนาะทุกคน เห็นไหมคะ ย้อนแสงไหม อันนี้หัวเฟนเน่น หัวยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ หัวยังไม่โตเท่าไหร่ คน หัวยังไม่โตเท่าไหร่ ใบก็ออกเหลืองๆ หัวเฟนเน่น ก็ ปลูกสลับสลับไปเลยนะคะ มะเดื่อฝรั่งที่นี่เยอะมาก มะเดื่อฝรั่งเยอะมาก เนาะ อ่า ถั่วปากอ้าเนาะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ บางคนก็ไม่เคยเห็นต้นถั่วปากอ้า อันนี้ ไม้ที่ตัดแต่งกิ่งองุ่น แต่งกิ่งผลไม้นะคะ ก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ ไม่ได้ทิ้ง เอาไว้ไปใส่เตาผิงได้ค่ะ ก่อไฟเตาผิง อันนี้บล็อคโคลี่ บล็อคโคลี่ก็สวยงามนะคะ ก็ทุกพื้นที่มีประโยชน์หมดเลยค่ะ สำหรับตรงนี้หญ้า <laughs> วันนี้อากาศดี เห็นภาพเมืองกันไหมคะ อากาศดีเนาะ ต้นอาทิโชค เดี๋ยวไปดูต้นอาทิโชคกันสักหน่อยหนึ่ง ดอกอาทิโชค อันนี้หญ้าปล่อยไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้จะปลูกมะเขือเทศนะคะ อันนี้ปุ๋ยเห็นไหมคะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็เอามูลเขาเนี่ยมาใส่ที่ นะคะ ปลูกพืชผักต่อไป เนาะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงไก่อะไรก็ขนออกมาแล้วก็มาใส่ที่ค่ะ อันนี้มีถั่วปากอ้าแล้วก็ <laughs> ต้นอาทิโชคค่ะ อาทิโชคไม่ค่อยสวย อันนี้คือต้นดอกอาทิโชคนะคะ ต้นดอกอาทิโชคแต่เขายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ยังเป็นถั่วปากอ้าอีกค่ะ ถั่วปากอ้าตรงนี้นะยังไม่ได้ถมดินนะคะ ยังไม่ได้ถมดินจริงๆมันต้องถมดินขึ้นมาสูงกว่านี้นะคะ ท่านผู้ชม ต้องถมดินขึ้นมาสูงกว่านี้ค่ะ ก็รอชมกันต่อไปนะคะ คนชนบทที่นี่ก็ปลูกผักพืชผักผลไม้ไว้ทานกันเองทุกบ้านนะคะ มีเหมือนกันหมดทุกบ้านเลยค่ะ นะคะถั่วปากอ้าตรงนี้สวยนะคะ แต่ว่ายังไม่ถมดินต้องถมดิน ส่วนตรงนี้เป็นอาทิโชคค่ะ เป็นอาทิโชคแต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาจะมีเบี้ยพันธุ์มาขายใหม่นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีต้นพันธุ์มาขายใหม่ เนาะ ไม่ค่อยสวยอันนี้มันหลายปีแล้วนะ หลายปีแล้ว แต่ก็ยังเก็บกินได้อยู่นะคะ พื้นที่ที่ว่างๆที่เห็นหญ้าขึ้นเนี่ยไม่เป็นไรเนาะเพราะเดี๋ยวเตรียม เตรียมแปลงที่จะลงมะเขือเทศไว้ทำซอสมะเขือเทศกันค่ะนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ล่ำลากันเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ